ไปดูเรื่องแรกกันก่อนครับเขาบอกว่าที่จังหวัดชลบุรีชาวบ้านละแวกนั้นทนไม่ไหวแล้วเพราะมีกลุ่มกลุ่มหนึ่งจับกลุ่มชนไก่ตีไก่
ค่ะ
เอ้ย
แถมส่งเสียงดังโวยวายสร้างความรำคาญเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองก็ต้องลงไปจัดการแบบนี้ครับ
พี่ดักไว้เลยดักไว้ดักไว้ ลุงไว้ก่อน ไปออกมา พี่ดักไว้ดักไว้ดักไว้ หยุด หยุด หยุดลงมาดิ
ลงนั่งนั่ง นั่ง มา มากล้องบันทึกไว้หมดแล้ว
ออกมาออกมาบันทึกกล้องอยู่มาออกมา มาเร็วเร็วเร็ว
หนีไปไหนก็ไม่รอดหรอกครับเขาบอกว่ามีหลักฐาน กล้องเนี้ยบันทึกเอาไว้อยู่ไง
ค่ะ
ค่ะ
แล้วเนี่ยตอนที่วิ่งจับเหล่าบรรดานักพนันพวกเสียนไก่อะวิ่งเตลิดแล้วครับโอ้โหแต่น่าเห็นใจบางอย่างก็คือ
คือ
คนที่อายุเยอะ คุณลุงคุณตาเงี้ยเนี่ยอย่างท่านเนี้ย
โอ้ย
ค่ะ
ลุงลุงลุงไปไหนไม่ต้องไปไหนลุงบอกโอ้ลุงไม่ได้มาเล่นไม่ได้มาพนันลุงมาหาหมอ
หมออะไรอยู่เนี่ยลุง
เนี่ยแต่ละคนก็มีข้ออ้างก็ว่าไปแต่เจ้าหน้าที่เขาไม่เชื่อหรอกครับคือเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีนำกำลังปิดล้อมแล้ววิ่งไล่จับเซียนพนันไก่ชนเขาบอกว่าตรงนี้เปิดสังเวียนตีไก่ท้าทายกฎหมายตรงบริเวณเพิงพักข้างบ้านหลังหนึ่งในพื้นที่หมู่ 11 ตำบลม่วงค่อมอำเภอชัยบาดาลในช่วงของวันที่ 19 สิงหาคมเวลาสัก 16:30 น.สัก 4:30 น.อ่ะแต่ไม่แน่ใจเลยกันตั้งแต่ตอนไหนอ่ะแต่โดนจับก็เวลานั้นแหละครับพบเซียนพนันเขาบอกว่ามีทั้งชายและหญิงนะอายุทั้ง
ค่ะ อ๋อ
30 ถึง 65 ปีอย่างที่บอกอะสงสารผู้เฒ่าผู้แก่ต้องมาวิ่งหนีกันอย่างเงี้ยแต่ละคนกระจัดกระจายวิ่งหนีไปตรงนั้นตรงนี้คุณลุงคนนี้เนี่ยอยู่ตรงโอ่ง
เออ
เห็นเจ้าหน้าที่เป็นผีปอบหรือยังไง
เออ
ค่ะ
จะวิ่งโดดเข้าโอ่งเลยเหรอ
เออ
โอ้ส่วนลุงบางท่านบอกทำเนียนน่ะทำท่าจะเดินกลับบ้านโอ้ลุงไม่สบายลุงจะกลับบ้านไปหาหมอ
ค่ะ ตอนนี้
เอาแล้วก่อนหน้านี้ล่ะคะคุณลุง
คุณเจ้าหน้าที่บอกไม่เป็นไรเดี๋ยวพาไป
เออ
โรงพยาบาลเหรอไปโรงพักก่อนนี่แหละครับ
ค่ะ
เออ
เดี๋ยวค่อยไปหาหมอเนี่ยฮะแต่ละคนก็มีข้ออ้างลักษณะแบบนี้ถามว่าควบคุมได้สักกี่คน15 คนนะ
ค่ะ
แต่เท่าที่ดูจำนวนคนที่วิ่งอะผมว่าเยอะกว่านั้น
กล้องบันทึกไว้หมดแล้ว
คือรอดไปหลายคนนะ
ก็มีอยู่เหมือนกันทางเจ้าหน้าที่ยึดของกลางได้ก็คือไก่ชนครับ ถ้ามันพูดได้มันคงจะสารภาพหมดแล้วครับ
มันเห็นเหตุการณ์หมดอะ
ว่าไอ้คนพวกนี้มันบังคับให้สองตัวนี้มันชนมันตีกันยังไง
อู้ยาวเลยค่ะเรื่องยาว
อ่ะนอกเหนือจากนี้ยังมีนาฬิกาจับเวลาอีกหนึ่งเครื่อง สมุดอันนี้สำคัญเป็นพยานหลักฐานชั้นดี
ค่ะ
เพราะมีอะไรในสมุดนั้นโพยรายชื่อ
เอ้ย
จำนวนตัวเลข
ค่ะ
ไม่ขอฟันธงแล้วกันว่ามันไอตัวเลขอะไรอะดูเนี่ยเป็นโพยอย่างเงี้ย ชัดเจนครับว่าเขาทำอะไรยังไงกันอยู่
อือฮึ ค่ะ
สุดท้ายแล้วก็มีเงินสดอีกจำนวนหนึ่งไม่แน่ใจสักเท่าไหร่ส่วนนี้คือเหล่าบรรดานักพนันเซียนไก่
ค่ะ
นั่งเป็นระเบียบอย่างนี้สุดท้ายเดี๋ยวก็ต้องโดนดำเนินคดีกันต่อไปและที่น่าสงสารก็คืออย่างที่บอกอะเหล่าบรรดาผู้สูงวัยอะ
ค่ะ
นะมาสนุกสนานกันอย่างเงี้ยมันก็ผิดที่ผิดทางเพราะมันเล่นกับเรื่องของความผิดกฎหมาย
ค่ะ
แล้วเขาบอกว่าวิธีการนัดแนะเขานัดกันทาง Facebook นะ
ค่ะ
ฮั่นแน่
คือผมก็เข้าใจและผมดีด้วยดีใจด้วยนะที่ผู้หลักผู้ใหญ่เขาเล่น Facebook กันเป็นอะ
เออ
แต่ในทางนี้มันก็ไม่ดีเหมือนกัน
ไม่ดีนะ
ค่ะ
สุดท้ายก็โดนจับกันไปเพราะว่าไปสร้างความเดือดร้อนให้ชาวบ้านชาวบ้านละแวกนั้นเขาแจ้งไปด้วยไง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะมันก็อาจจะทำให้เกิดผีพนันหรืออาจจะเกิดเหตุอะไรที่มันบานปลายมากกว่านี้นะคะ
ครับ